ต้นหอมหรือที่บางคนเรียกว่าหอมแบ่ง เป็นพืชผักสมุนไพรล้มลุก สันนิษฐานว่ามีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชียกลาง มีหัวใต้ดิน มีสีเขียว และมีกลิ่นฉุนเฉพาะตัว ขยายพันธุ์ง่าย ขึ้นเป็นกอและค่อยๆแตกกอ แบ่งตัวออกมาเป็นต้นๆ จึงเป็นที่มาของชื่อหอมแบ่งนั่นเอง ต้นหอมกินได้ทั้งใบ ดอก และหัว รสชาติซ่า เผ็ดร้อนเล็กน้อย คนไทยคุ้นเคยกับต้นหอมมาอย่างยาวนาน นำมาประกอบอาหารได้หลากหลาย ทั้งกินเป็นผักสด กินเป็นผักเคียง อย่างเช่นเคียงกับข้าวขาหมู ข้าวหมูแดง และยังนิยมนำมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆ โรยหน้าอาหาร เช่น ข้าวผัด ข้าวต้ม แกงจืด ซึ่งเพิ่มทั้งรสชาติและกลิ่นหอม ชวนรับประทานมากยิ่งขึ้น ประโยชน์และสรรพคุณที่ได้จากต้นหอมก็มีมากมายเลยค่ะ นอกจากวิตามิน แคลเซียม สารอาหารต่างๆที่เป็นประโยชน์แล้ว ในต้นหอมยังพบสารชนิดหนึ่ง ชื่อว่าสารฟลาโวนอยด์ที่มีฤทธิ์ต้านมะเร็ง และสารเคอร์ซิติน ที่ให้ฤทธิ์ช่วยป้องกันแบคทีเรีย ป้องกันการอักเสบ และป้องกันโรคภูมิแพ้ได้อีกด้วย เมื่อทุกคนรู้อย่างนี้แล้ว เราก็ไม่ควรเขี่ยต้นหอมในจานอาหารทิ้งนะคะ เพราะจริงๆแล้วต้นหอมทั้งอร่อย และมีประโยชน์ที่ไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ